ก้าวสู่โลกอาเดน ดินแดนแห่งตำนานและสงคราม เตรียมพบกับความยิ่งใหญ่ Lineage2M สุดยอดเกม MMORPG เสียงเรียกจากอาเดน เขาจะมีจัดงานแถลงข่าว ที่ให้เพื่อนมาสัมผัสข้อมูลสำคัญที่จะเปิดเผยถึงอนาคตของเกม Lineage2M และสิ่งที่ทุกคนรอคอยในเวอร์ชั่นใหม่ของเกมนี้ และที่สำคัญที่สุดตัวแทนจาก NC Soft จะขึ้นมาพูดข้อมูลสำคัญ การเปลี่ยนแปลงและความคืบหน้าของเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก MMORPG พร้อมเปิดเผยรายละเอียดที่เราไม่ควรพลาด เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปิดเผยครั้งสำคัญในงานแถลงข่าว พบกัน 29 มีนานี้ สวัสดีครับผม MRSilver Werj Gaming Service บริการเติมเงินเกมมือถือ ไวปลอดภัย ราคาถูก อย่าง Ragnarok M Classic โปรโมชั่นแบบจัดเต็ม ราคาถูกถูก ยิ่งจัดเยอะยิ่งคุ้ม เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สายเปย์เขารู้กันต้อง Werj Gaming Service อย่าลืมมาติดตาม Facebook Fanpage Werj Gaming Service เพื่อรับชมโปรโมชั่นดีๆ และแพ็กเกจต่างๆ มากมาย แบบ Fast Sale จะได้ของถูกมากกว่าปกติ และอย่าลืมมาติดตาม YouTube Werj Gaming เพื่อรับชมความสนุกที่เพื่อนๆ ไม่ควรพลาด มาเปย์มาจัดกันเยอะๆนะครับ ก็สำหรับเกม Lineage2M น่าจะเป็นหนึ่งเกมที่เพื่อนๆ หลายๆ คนรอคอยนะครับ และวันที่ 29 นี้เขาจะมีงานแถลงข่าวใหญ่ เราสามารถมารับฟังข้อมูลแบบ Exclusive ก่อนใคร เฉพาะผู้เข้าร่วมงานได้นะครับ ก็อาจจะต้องมีลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เข้าร่วมงาน เราก็กดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ก็ใส่รายละเอียดให้เรียบร้อย ลุ้นรับสิทธิ์ ส่วนตอนนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่กลุ่มพูดคุยก่อนได้นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมข้อมูล และก็กลุ่ม Discord ของทางเกม Lineage2M โดยเฉพาะ เดี๋ยวเขาก็จะมีรายละเอียดกิจกรรมให้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมเล่นสนุก ร่วมพลังผู้สืบทอดปลดล็อกขุมพลังแห่งอาเดน อาณาจักรกำลังเรียกหาเหล่าสมาชิกนักรบเข้าร่วมกลุ่ม และร่วมกันปลดล็อกไอเทมพิเศษ เมื่อสมาชิกครบตามเป้าเส้นทางสู่ตำนานจะเริ่มต้นขึ้น ก็ถ้าใครทำไว้อาจจะเหมือนอีกเกมหนึ่งนะครับที่เราได้โค้ดมาสามารถเอาไปปล่อยต่อให้คนอื่นๆได้ บอกเลยว่าถ้าใครมีหลายพันอีเมลนะ อาจจะได้งบประมาณในการตั้งตัวกันเลยนะครับ ฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็รอกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้า กิจกรรมเชิญเพื่อนถึงตามเป้า เพราะด้วยความที่ว่าเป็นเกมคนจริงแบบนี้นะครับ Lineage2M เนี่ยมหากาพย์ก็จะมีแต่คนเติมเล่นเยอะมากๆ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขาจะมีการรวมตัวของแขกสุดพิเศษ พร้อมเหล่า KOL นะครับระดับท็อปที่เราจะได้เจอภายในงานด้วยนะครับนี่เลยหนุ่มหล่อสาวสวยสุดฮอตมากหน้าหลายตาที่เราเพื่อนๆคุ้นเคย <laughs> เซิร์ฟนอกของ Lineage2M เนี่ยเขาเปิดมาสักพักแล้ว เราสามารถไปเก็บข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้จำได้ว่าตอนนั้นไปลองเล่นมาเนี่ยคือสนุกมากนะครับ ภาพโคตรสวยอ่ะและเล่นเพลินมากๆ อีกอย่างเลยก็คือเขาประสบความสำเร็จครองใจนักรบทั่วโลกเลยนะ จากสมรภูมิแรกในเกาหลี สู่การขยายอำนาจทั่วเอเชีย และก้าวขึ้นสู่เป็นเกม MMORPG ระดับโลก เขาได้สร้างปรากฏการณ์ที่เหนือความคาดหมาย ได้รับการยอมรับจากผู้เล่นนับล้าน แล้วก็ติดอันดับดาวน์โหลดสูงสุดในหลายประเทศ ซึ่งสำหรับกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็จะจัดขึ้นไวๆนี้ เราอาจจะต้องติดตามแฟนเพจข่าวสารข้อมูลกันสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนตอนนี้เขามีข้อมูลแบบคร่าวๆ ค่อยๆ ปล่อยออกมาทีละนิดทีละหน่อยอย่าง NC Soft 20 ปีแห่งการครองบัลลังก์ MMORPG โลกของเกมออนไลน์ไม่เคยเหมือนเดิม ตั้งแต่วันที่ Lineage ถือกำเนิดขึ้นทุกสงครามที่ปะทุ ทุกอาณาจักร และอาเดนที่ถูกสร้าง ทุกตำนานถูกจารึก ล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ NC Soft จากวันแรกจนถึงวันนี้ Lineage2M ได้ยกระดับตำนานขึ้นไปอีกขั้น ภาพที่สมจริง ระบบที่เหนือชั้น และสงครามที่ท้าทายขีดสุดของนักรบ นี่ไม่ใช่แค่เกม แต่นี่คือประวัติศาสตร์ของนักรบตัวจริง อดีตถูกจารึกเป็นตำนาน อนาคตรอให้คุณพิชิต งานแถลงข่าว พบกัน 29 มีนา จาก Lineage ในปี 1998 Lineage 2 2003 Lineage Revolution 2016 Lineage M 2017 และก็ Lineage2M 2019 เขาได้มีการอัปเดตพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และจะเปิดให้เพื่อนๆเล่นในไวๆนี้ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บข้อมูลกันนะครับ ยุคใหม่กำลังเริ่มต้น สมรภูมิได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว เสียงแห่งสงครามกำลังกึกก้องอีกครั้ง ตลอดหลายศตวรรษ นักรบได้ปะทะอาณาจักรได้ล่มสลายและถือกำเนิดใหม่ แต่บัดนี้ตำนานใหม่กำลังจะถูกจารึก เขาบอกว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่งาน แต่มันคือรุ่งอรุณของบทใหม่สำหรับผู้สืบทอดแห่ง C ที่ได้รับเลือกเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้ ขอแนะนำแอดมินผู้คอยนำทางเหล่าผู้สืบทอดในเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของอาเดน เจ้าไม่ได้เดินเพียงลำพังลีอาผู้ดูแลและส่งสารแห่งอาณาจักรอาเดน ผู้ที่คอยนำเหล่าผู้สืบทอดแห่งการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ลีอาจะคอยเคียงข้างเจ้า อัปเดตข่าวสารสำคัญตอบคำถามและนำพาพวกเจ้าไปสู่การเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึง นี่คือแอดมินนะครับ ส่วนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเขาเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ฉะนั้นตอนนี้อย่าลืมนะ ไปติดตามพวก YouTube Discord แล้วก็กลุ่มพูดคุยกันด้วย แล้วก็นึกจะเติมเกมเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ Werj Gaming Service บริการเติมเงินเกมที่ต้องจัดต้องโดนสำหรับคอเกม Lineage 2 part นี้ประมาณนี้เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม